ที่ประมาณเบอร์อะไรที่โนบาน
ครับ วันนี้ก็มาชุมนุมชาวยุทธกับทีมงานโพแก้วครับโพแก้ว
แปดเม็ดให้บาทนี่
ดีครับ
วันนี้บอยกำลังจัดเจริญจดาวในมือ
อันนี้ทวีชัยด้วยจากไรนะ
ครับ ทุกทุกหน่วยมาให้กำลังใจเลยมามาทีหลังเขา
นี่โซเกียทวีชัยจากไรนะนี่
โมโมกรอยกี้นี่กี้บอยกำลังจัดจดาว
เต้น้องมูทาเป็นน้องลือมันลือกันไง
ยิงคุยบ้านเด้อไทยนี่
หรือหรือ
คุยบ้านไอ้เตือน
ปกติเราตั้งมุนไปไงนะจอกกะเจงกาตรา
หนังหนังหน่วยหน่วยนี้เป็นหนังที่ใช้เตาครับ
โลก็พลิกอันนู้นพลิกอันนี้ อ๋อไม่ก็บันโมลื่นเลย
เป็น ที่มาทั้งหมด 14 จอที่ที่ว่าทั้งมวลทั้งหมดนี่
แต่มาตัวเด้อ
หน่วยนี้จะใช้เตาครับ
โอ้ยนะครั้งนี้
ตาบอย
โน่นว่าทวีเอ้ยว่าพวกแก้วมาที่หลังยังมีมาอีก <laughs> ยังมีมาอีกหน่วยหนึ่งครับนะไม่รู้หน่วยไหนครับมาหลัง
บ้านบ้าน
งั้นเนี่ย
เทอร์โบเทอร์โบมลือมุนกีเทอร์โบ
บนมานมดัลเด้
งั้นเนี่ยเจ้าเจ้าเตาไอ้เหรอ
ครับวันนี้ฟิล์มครับ ไม่กลับหัวแล้วก็มีเสียงด้วยแหละวันนี้
ใช้ฟิล์มใช้ฟิล์ม ภาคสดบ่
มันบาได้บาคนภาคไม่สบาย
อ่า
ปกติหน่วยนี้จะวิ่งกับลมโชย
ได้บ่หรือได้บ่
เอ่ อ
แต่เกมไม่สบายครับ
วันนี้ไม่อดอดฟังภาคสดเลย
แต่พรุ่งนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ชมหรือเปล่าไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
เย็บภาคคนเองเหรอ
มันมัน
ที่ที่กลับเชิงผมรอสามทุ่มกว่า
โอ้
ยังไม่มีเสียงเลย
อันนี้ก็
ขอโทษ FC ครับเชิญด้วยหนังกลับหัว หนังกลับหัวครับ วันนี้แก้ตัวใหม่ครับ
โอ้มันเลยตัวรุมมือลัง ชั่วลังปันปันมือจะแกเบียงเนี่ยอะไร
ฟังเรื่องอาศัยมันลังมืออยู่บ่บริจาคแต่มือเสดแต่อะไรอะไรเนี่ยแต่มือนู่
หน่วยเอ้ยหนู
บิ๊กบอยแต่
บิ๊กบอยมาที่มาหลังครับหนูอ้อมหาที่ลงครับ <laughs> หมดบอลไหนบ้าจ้องโกรยเนาะตัวเองเนี่ย
อันนี้ทูบตัวอ้อยเวียมันลือ
อันนี้ขุมพลังของโพแก้วครับ
อันนี้สายบิน
นี่หน่วย
เวลาเวียมันตรองเรียนเตี้ยบ้านเยอะแม่นี่จุยบ้าน
นี่หน่วยหน่วยจังไรครับหน่วยนี่หน่วยจังไร
ทีสี่พัน เออ ใช้ทีสี่พัน
ไปดูเครื่องปั่นผมก่อนสองร้อยยี่สิบ
สามแท่น
แต่ไอ้บนนั่นน่ะดังครับไอ้สองตัวล่างไม่ดังครับ
มีมีแต่เปลือกมาบอก <laughs> แต่พี่บิ๊กทวีชัยแซวครับ
โอ้ย โอ้ย
แต่ของทวีชัยทีห้าพันห้าครับ
ผมขายจำนำหมดแล้วของผมไม่มีเหลือแล้ว มาไม่ได้อะผมจำนำหมด
นี่เฮ้ยไม่แต่เจ็บไม่ไม้สิแย่ห้วยราชจะได้เฮ้ย
โอ้ควัดซูบารถตัวสดับอีดอลเลยนู่นนะอีโนสองห้องนะ
โอเค
มารวยมารวยเจ็ดสิบกิโลนะ
โอเคกิมันโนเต้โอเคที่ชัยนู่นเจ็บ របស់នោះលហានសាយ
บัง แต่ตาสั่งสั่งบางไปนั่น
ตดอลตดอลเขามาทึกเสียงแปลแล้วป้าพลีเจ็บลิขสิทธิ์ติด
สั่งก็จะบา
โอ้
ไรนี่นะ
ตู้เต้าละกันเหรอ
ไอ้จังไรถ้าหน่วยไปเซ็งมันเฮียนมาบีเต้ไปใครนี่หน่วยนี่เนอะบอยตะตั้งกันเอาเถอะมันเฮียนหมู่
อันนี้โพแก้วก็จะลุยเดี่ยวเหมือนเคยครับ เพราะว่าเป็นคนเดียวใช้ใช้ระบบเตาเป็นคนเดียว
ใครที่มาฟังวันนี้ต้องมีที่อุดหูนะ
เปรอเปรอลูกน้องชายก็ได้จ้ะ
บัตรเกิดบัตรเลยบัตร
เดี๋ยวชายก็เอ้ยเลย
กันนี้โอ้ยอมหมดจุยชาย
อ่า
หน่วยใหญ่อะเขาทำอย่างนี้แม่สายดิน
เดี๋ยว เขากำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ เดี๋ยวตอนลองเสียงตอนฉาย ผมก็จะมาถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เป็นหนังฟิล์มครับหน่วยนี้ เป็นจอเดียวที่ใช้ฟิล์มครับวันนี้ อันนี้ทิวลิปก็มาครับเนี่ย ทีมงานทิวลิปก็มาดูงานของโพแก้วครับเนี่ยหลวงพ่อหลวงพี่ก็มา มาให้กำลังใจโพแก้ว
มันลังเปิดกินที่ไหนเนาะ
อ่า
มาให้ทุกโจครับ
ให้ทุกจอ
จอ ใครไม่รู้จักเด้อสุกจอยใครซุ่มซุ่มดูนี่แหละ แอบดู โอ้ยลืมนับ
ชัดชัดทองพวกนั้นชัดทอง
ไอ้ชัดทองกินเอาโซน่าอยู่ชัดทอง
ชัดทองอยู่อยู่แสลงพันธุ์ครับ
แรงฟันมันนักสรินเริ่มจน
ของดีเจตุ๊ตู่นะที่แกสร้างหนังไอ้อะไรนะ
อ๋อ
หนังหนังแบบแบบฉายแบบ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้มีภาคสองแล้วนะ อะไร
หนังไทยเหรอ
บรังซีมเนี่ยไทยไทยทำโทรไรนี่เองนะ
อ๋อมันไทยบ้านเดสรีใช่ใช่ฮะอ๋อ
ครับว่าว่า เมื่อคืนแกก็ฉายอยู่ แต่ผมก็ไม่มีเวลาได้ดูนะเมื่อคืน ไล่แต่ความกระมม <laughs> ครับก็เซิร์ฟเซิร์ฟ sample ประมาณนี้ครับ รอรอทีมงานโพแก้ว จัดเสร็จ
โอ้ถ่ายเฮ้ยมุกแน่หนูไทยกี่คลาแน่แน่ไทยคลาแน่
จัดระบบเสร็จเสร็จระบบเสร็จ
แน่แน่ไทยหนูคลาหนูไปคมสั้นหนู
วันนี้มามาหน่วยสองเหรอ
โน่โน่โน่ไทยคลาหนู
<laughs>
แน่แน่แน่โยมโน่ไทยมาคลามาเฮ้ยหนูคุยทีหลัง
อ่าเดี๋ยวจะได้อีกคลิปหนึ่ง
ตัวบาปเนี่ยเรานึกเนี่ย
เต้งไอโมไปบุรีรัมย์มือลูกพี่ครั้งนี้
อืม ครับ ให้ชมประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเย็นๆเจอกันครับ ครับขอบคุณที่รับชมช่องผมครับ
เย็นมาเป็นลือเดียว
สวัสดีครับ.